สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะมารีวิวเส้นทางนะครับการเดินทางจากเชียงใหม่นะครับ ไปสู่บ้านขุนแปะที่บริเวณ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนแปะนะครับ โดยตอนนี้ผมอยู่ณถนนสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะครับหรือทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สองเก้าครับหลังจากนั้นนะครับก็ใช้ถนนเลียบคลองชลประทานนะครับขับตรงไป เรื่อยๆเลยครับโดยถนนเลียบคลองชลประทานนี้นะครับขับต่อเนื่องไปก็จะบรรจบกับถนนเลี่ยงเมืองสันป่าตองนะครับหรือถนนหมายเลขสามศูนย์สามห้าครับระหว่างที่ขับผ่านเส้นทางนี้นะครับท่านก็จะผ่านเขตของอำเภอหางดงนะครับ และอำเภอสันป่าตองด้วยครับ การขับนะครับก็ให้ท่านยึดป้ายอำเภอจอมทองไว้นะครับเส้นทางนี้ก็ค่อนข้างขับสบายครับเป็นถนน สี่เลนนะครับ ขับมาเรื่อยๆระยะทางประมาณสี่สิบกิโลเมตรนะครับจากอำเภอเมืองเชียงใหม่แล้วก็จะถึงแยกเลี่ยงเมืองสันป่าตองแล้วนะครับจากแยกนี้นะครับให้ท่านเลี้ยวขวานะครับเข้าสู่ทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดนะครับเพื่อมุ่งหน้าไปยังอำเภอจอมทองนะครับโดยเส้นทางนี้ท่านจะผ่านเขตของอำเภอดอยหล่อด้วยนะครับ เมื่อเดินทางมาถึงที่อำเภอจอมทองแล้วนะครับ ให้ท่านขับ ตรงไปตามเส้นทางเดิมนะครับ โดยขับออกไปจากอำเภอจอมทองประมาณ ยี่สิบกิโลเมตรครับ ก็จะถึง ทางแยกนะครับที่ไปยังบ้านขุนแปะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านเลี้ยวขวานะครับ นี่นะครับคือป้ายที่บอกทางไปบ้านขุนแปะนะครับ หลังจากนั้นก็ ขับตรงไปเลยครับตามเส้นทาง ทางหลวงชนบทเชียงใหม่สามศูนย์สามสามครับ สำหรับระยะทางจากปากซอยเมื่อสักครู่นะครับ ไปถึงโครงการหลวงขุนแปะเนี่ยประมาณยี่สิบกิโลครับสภาพเส้นทางจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยครับ เส้นทางช่วงแรกนะครับก็จะไต่ขึ้นภูเขานะครับ โดยไฮไลท์จะอยู่ที่จุดนี้เลยครับเรียกว่าผาแดงหลวงนะครับ จะเป็นหน้าผานะครับสีแดง สวยงามเลยครับณจุดนี้ด้านซ้ายก็จะเป็นเหวนะครับกับภูเขาลูกใหญ่เลยครับ เส้นทางก็จะคดโค้งนะครับคดเคี้ยวนะครับไปเรื่อยๆนะครับ บางช่วงก็จะเป็น ถนนปูนซีเมนต์นะครับสลับกับถนนลาดยางครับเส้นทางนะครับก็จะไม่ซับซ้อนครับขับตามป้ายบ้านขุนแปะได้เลยครับ อย่างจุดนี้ครับก็จะมีป้ายบอกนะครับเราก็เลี้ยวขวาตามป้ายได้เลยครับ สำหรับระหว่างทางไปบ้านขุนแปะนะครับ ท่านจะเห็นว่ามีหลายหมู่บ้านเลยครับ อย่างเช่นป้ายนี้ก็จะมีทางไปบ้านกองแพะด้วยนะครับ จากจุดกองบ้านกองแพะเมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ จะเป็น วิวของ เทือกเขาสูงนะครับ ด้านขวาของท่านผู้ชมนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สวยงามอีกจุดหนึ่งเลยครับ นอกจากภูเขาแล้วนะครับ ยังได้เห็นวิวของทุ่งนาด้วยนะครับ นี่ครับการทำนาของชาวบ้านแถบๆนี้ครับ หมู่บ้านแถวนี้เลยชื่อว่าบ้านบนนาเลยหรือเปล่าครับ อันนี้ผมเดาเอานะครับ ขับตามทางมาเรื่อยๆครับ ก็จะสังเกตเห็นป้ายนะครับ มีกีแวบๆว่าบ้านขุนแปะอีก สี่ กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมก็ขับตามทางมาเลยครับ ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ขับ ตรงๆมาเลยครับ นี่ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วนี่ครับ จะมีป้ายนะครับ โครงการหลวงขุนแปะนะครับ บอกให้ท่านทราบว่าตอนนี้ท่านเข้าเขต บ้านขุนแปะแล้วครับ นี่ครับ โครงการหลวงขุนแปะนะครับ นี่ครับ บรรยากาศของโครงการหลวงครับ สามารถมาแวะซื้อแวะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของโครงการกันได้นะครับ นี่เป็นภาพด้านหน้าโครงการหลวงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็น นาของชาวบ้านครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมมากนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ